ย้อนคำทำนายโหรวารินทร์ชี้ทักษิณยิ่งลักษณ์จะได้กลับไทยหรือไม่
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
โหรวารินทร์ บัววิรัตเลิศ โหรชื่อดังเจ้าของฉายาโหรคมช.ประวัติความเป็นมาของโหรวารินทร์ในอดีตรับราชการเป็นคุณครูในพื้นที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยความเงียบสงบของพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่าเขาลำเนาไพร นายวารินทร์จึงชอบที่จะนำบทสวดต่างๆ มาท่องและศึกษาเล่าเรียนจนถึงขั้นลึกซึ้ง จนมีคนร่ำลือว่าแกกล้าเข้าสู่ฌานสมาธิขั้นสูง จากข้อมูลพบว่านายวารินทร์มีเมตตาต่อบุคคลทั่วไปที่ศรัทธาให้ทำนายทายทักดวงชะตาชีวิต การค้าขาย การเลื่อนขั้น ตำแหน่ง ผ่านหลวงปู่ฤาษีเทวรันเทือกเขาหิมาลัยเป็นองค์ประทับ จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายตั้งแต่ชั้นสูงสุดลงมาถึงระดับนายกรัฐมนตรีทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน รัฐมนตรี ข้าราชการทหาร ตำรวจ นักธุรกิจชั้นนำ รวมทั้งดาราชื่อดังหลายคน ชนิดที่ใครจะเข้าพบต้องมีบัตรคิวจองล่วงหน้าราว1 เดือน ทำให้สำนักเดิมที่เคยพำนักที่หน้ากองพันทหารปืนใหญ่ที่ 7 อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่คับแคบลงไปถนัดตา จึงโยกย้ายมาสร้างใหม่ที่หมู่บ้านสุขิโต ด้วยแรงศรัทธาลูกศิษย์จัดถวายเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2562 นายวารินทร์ บัววิรัตเลิศ โหรคมช.ทำนายดวงว่าขณะนี้มองเห็นทุกอย่างเริ่มเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง เป็นไปตามครรลองตามปกติ แม้ว่าจะมีความวุ่นวายบ้าง เพราะกำลังจะเข้าสู่ประชาธิปไตยเต็มใบ อาจมีปัญหาเรื่องผู้คนบ้าง แต่เท่าที่ดูจะผ่านพ้นไปได้ ไม่มีอะไรหนักหนาเหมือนที่ผ่านมา มีช่วงหนึ่งนายวารินทร์กล่าวว่าหลายคนก็หลายความคิด จะให้สงบเหมือนที่ผ่านมาคงเป็นไปไม่ได้ แต่มันไม่รุนแรง บ้านเมืองยังสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ เมื่อถามถึงกรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะได้กลับมาหรือปิดประตูตาย นายวารินทร์กล่าวว่า ถ้าจะกลับก็อีกนาน อย่างที่ตนเคยบอกแต่แรกว่าไม่นายทักษิณ นางสาวยิ่งลักษณ์ หรือใครหลายคนที่เคยมีหน้าที่ พอหมดหน้าที่ต้องออกจากพื้นแผ่นดินนี้ไป เมื่อถามว่าตระกูลชินวัตรมีอาถรรพ์กับประเทศไทยหรือไม่ นายวารินทร์กล่าวว่าใครก็ตามที่ทำกรรมดีผลดีจะปรากฏให้กับตระกูลให้กับบุคคลผู้นั้นแต่ตระกูลใดที่สร้างกรรมเวรให้ชาติบ้านเมืองหรือทำให้เกิดความแตกแยกแต่ความสามัคคีของบ้านเมืองตระกูลนั้นต้องรับกรรมและหมดหน้าที่ไปเลย ทุกอย่างมาจากกรรมกรรมหนักตรงนี้จะตกทอดไปถึงลูกหลานด้วยเมื่อถามว่าประเทศไทยผ่านพ้นวิบัติหรือไม่นายวารินทร์กล่าวว่าเรายังไม่หลุดพ้นหลายๆประเทศยังต้องรับกรรมเกี่ยวกับภัยภิบัติธรรมชาติอยู่นอกเหนือการควบคุมของมนุษย์ซึ่งกรรมนี้รวมกับผลที่มนุษย์แอบทำทั้งสิ้นฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวตั้งรับโดยเฉพาะภัยจากน้ำและแผ่นดินไหวปีนี้จะหนักที่สุดแต่ประเทศไทยโชคดีได้รับผลน้อยกว่าประเทศอื่น ย้อนคำทำนายหมอปลาย พรายกระซิบทำนายดวงการเมืองปี 2566 ดวงของอุ๊งอิ๊ง ทักษิณจะได้กลับบ้านหรือไม่ มันมีคนมาขัดตาทัพอีกล็อตน่าจะเป็นคนมีสีมาขัดไว้ช่วงหนึ่งเพื่อยืดเวลาออกไปด้วยคำว่าแทนผู้นำอาจจะเป็นคนเดิมก็ได้มันจะเป็นพีเรียดว่าคนหนึ่งถอยออกไปทำให้มีช่องว่างเว้นไว้ช่วงหนึ่งแล้วก็มีคนเข้ามาอยู่แทนช่วงหนึ่ง ทำให้ระยะเวลามันยาวขึ้น แล้วคนนั้นก็กลับมา ก็เพื่อยืดเวลาให้เห็นหีบช้าลง มีโอกาสเกิดรัฐประหารเหมือนกันแต่ท่านยมใช้คำว่าหยุดเพื่อเว้นช่วงและทำทุกอย่างเหมือนถูกต้องในการขึ้นยึดครองฉะนั้นไม่แน่ใจว่าตรงกับรัฐประหารหรือเปล่า แต่เห็นคนที่ขึ้นมาก็ยังเป็นคนมีสีและก็นั่งเรียงเป็นตับบางช่วงบางตอนที่ภิกษุณีปลาย พรายกระซิบให้สัมภาษณ์ไว้กับข่าวช่อง 8 ถึงประเด็นการเมืองเกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งหมอปลายเผยว่าตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม 2566 น่าจะเห็นแล้วว่าใครจับมือกับใครจะมีทั้งผิดหวังและสะใจจะเห็นการรวมกลุ่มกันแปลกๆเกิดขึ้นความจริงปีหน้าช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมคือช่วงที่เตรียมตัวเลือกตั้งได้แล้วแต่มันเห็นเรื่องของการรวมตัวบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างเลื่อนออกไป อาจจะถึงกลางปีและแม้จะกลางปีก็ยังไม่เห็นความหวังสักเท่าไหร่ ดังนั้นการเมืองช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาเป็นช่วงที่ต้องติดตามตลอดสถานการณ์จะรุนแรงน่าจะมีคนออกมากลุ่มใหญ่มีแกนนำหน้าใหม่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะคนมีความสามารถตัวเลือกเยอะและมีการเรียกร้องต่างชาติให้เข้ามาแก้ไขทวงความยุติธรรมแต่คงไม่สำเร็จ จากนั้นช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงแห่งการรอคอยและทำใจ พนันอนาคตรอลุ้น เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม จะเห็นชัดเจนเลยว่าความยุติธรรมหายาก หมอดูชื่อดังยังทำนายถึงอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร บุตรสาวนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นคนเก่งมาก น่ายกย่องชื่นชม แต่การเป็นนายกช่วง 2-3 ปีนี้ยังมองไม่เห็น และถามว่าจะต้องไปอยู่กับคุณพ่อไหม ก็มีช่วงหนึ่งต้องพักรบ ก็ต้องไป แต่ไม่ได้อยู่ถาวร ส่วนโอกาสที่นายทักษิณชินวัตรจะกลับไทยยังไม่เห็นและไม่อยากให้กลับ เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่มีดวงได้กลับประเทศไทย ท่านยมบอกว่าต้องเว้นไว้อีกสักพักใหญ่ๆ ให้ทุกอย่างสงบ จะมีความสุขกว่านี้ ช่วงเร็วๆนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้อง อาจเป็นกลียุคไพศาลเตือน ปล่อยให้เป็นไปตามครรลอง อย่าจุดไฟเผาเมืองเสี่ยงการปฏิวัติใหญ่ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมาย ได้โพสต์ข้อความระบุไว้ว่าดังนี้ 1. เลือกตั้งเสร็จแล้ว 22 วันยังไม่รับรองผลแม้แต่คนเดียว มีการร้องเรียนราว 280 เรื่อง บางเรื่อง 3-5 วันก็สอบเสร็จ และ 120 เขตที่ไม่ได้มีการร้องเรียนทำไมไม่ประกาศรับรอง เสียงโวยทั้งบ้านทั้งเมืองจึงดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะประชาชนกังวลว่าจะมีการสมรู้กันถ่วงเวลาตามไทม์ไลน์ที่รายงานต่อคณะรัฐมนตรี ระวังจะส่งผลกระทบต่อการแต่งตั้งนายทหารประจำปี ซึ่งควรเป็นวาระที่รัฐบาลชุดใหม่จะต้องแต่งตั้ง เว้นแต่จะถ่วงเวลาเพื่อให้รัฐบาลรักษาการแต่งตั้ง ก็อาจเกิดปัญหาไม่ลงตัวระหว่างรัฐบาลใหม่กับกองทัพก็ได้ จะเป็นเวรกรรมตกแก่กกต.มาก มีข่าวว่ามีบัตรเสียร่วม 3 ล้านใบ หรือราว 10% เกือบทั้งหมดเป็นบัตรที่กาก้าวไกล ถ้าไม่ถูกถือว่าเป็นบัตรเสียก้าวไกลอาจได้สสเพิ่มอีก 50 คน เพราะบางเขตแพ้แค่ 4 คะแนน คอยดูว่าจะมีการร้องขอนับคะแนนใหม่หรือไม่ ถ้ามีคงโป๊ะเชะกันหลายเขต 2. กระบวนการถ่ายโอนอำนาจกำลังเดินหน้าแทบทุกกระทรวง แม้มีเสียงคำรามว่า 8 พรรคยังไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่แทบไม่มีใครฟัง อย่างน้อยก็ทำกันลับๆ หรือโดยระบบซูม แม้กทม.ก็จะร่วมหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลใหม่โดยเปิดเผย เพราะเป็นวิถีปกติของประเทศประชาธิปไตย 3. ความคิดที่จะรัฐประหารโดยไสยศาสตร์ทางกฎหมาย หรือจะให้การเมืองเดินไปตามครรลองยังไม่ตกผลึกดี พวกกองหน้ากองหลอนที่หิวแสงออกมาโพลธนาสร้างกระแสก่อนหน้านี้ ค่อยๆเงียบเสียงลงเกิดอะไรขึ้นหนอ หรือเพราะว่าเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนท่าทีของลุงออกอาการยอมรับผลการเลือกตั้งและเตรียมฝากฝังการบริหารบ้านเมืองไว้กับรัฐบาลใหม่แต่แสงไฟกำลังส่องหน้านักไสยศาสตร์จ้าขึ้นทุกทีและท่าทีมวลชนไม่ยอมให้ทำรัฐประหารแบบไสยศาสตร์ทางกฎหมายก็ขยับตัวแรงขึ้นเป็นระยะระยะแม้จะมีเสียงขู่จากขบวนการ IO เชียร์ลุงว่าจะใช้กองกำลังคฟ.จัดการอย่างเฉียบขาดใครคิดจะเสี่ยงจุดไฟเผาเมืองก็ให้ไปค้นดูเหตุการณ์ปฏิวัติอิสลามในอิหร่านและเนปาลหรือเหตุการณ์ปฏิวัติสีในอิรักลิเบียศรีลังกาว่าเป็นอย่างไร เพราะเมื่อถึงสถานการณ์หนึ่งแล้วกองกำลังเหล่านั้นจะยืนอยู่ข้างใคร 4. วันเวลาของการรักษาการของครม.เหลือน้อยเต็มทีแล้วผู้คนจำนวนมากก็หายหน้าไปโดยลำดับจนเงียบเหงาเหมือนบรรยากาศยามพรบ มีการใดคั่งค้างและสามารถทำได้เพื่อประโยชน์ชาติบ้านเมืองพึงรีบทำอย่าให้คั่งค้างเป็นอัปมงคลเลยใครที่ถูกส่งตัวไปกินบ้านกินเมืองตามหน่วยงานต่างๆก็เตรียมเก็บของกลับบ้านได้แล้ว 5. ถึงวันนี้เสียงสนับสนุนนายพิธายังไม่ถึง 376 เสียงถ้าการเมืองไปตามครรลองนายพิธาจะเป็นนายกไม่ได้ ยิ่งนโยบายต่อยอดยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกยกระดับความร่วมมือด้านความมั่นคงกับสหรัฐซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ต่อต้านจีนเตรียมทำสงครามกับจีนและการแทรกแซงประเทศเพื่อนบ้านจนเกิดความตึงเครียดทางทหารขึ้นในขณะนี้ถูกเอามาเปิดเผยอย่างกว้างขวางก็ยิ่งทำให้สว.ไม่มีทางโหวตให้แม้ว่าจะมีทูตบางประเทศเข้ามาล็อบบี้ให้ก็ตามกรณีจึงควรปล่อยให้เป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยดีกว่าที่จะจุดไฟเผาเมืองด้วยไสยศาสตร์ทางกฎหมายซึ่งมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดเป็นกรียุคด้วยการปฏิวัติ3ชนิดคือการปฏิวัติประชาชาติการปฏิวัติสีและการรัฐประหารที่จะประดังเข้ามาพร้อมกัน และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและรับชมจนจบฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ